ไอ้จำเลยก็ตายเพราะปากจริงๆจำเลยดันไปให้ไอ้ผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนยันว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มชิบหายแล้วพี่น้องครับ ตัวเองรู้เรื่องทุกอย่างตัวเองอยู่ในกลุ่มสนทนาแต่ที่แล้วมา มึงบอกว่ามึงไม่รู้เรื่องเลย มีการโกหกสังคมทุกท่านครับ มันมีการโกหกสังคมมันอยู่ในกลุ่ม มีใครได้ยินเหมือนผมไหมครับ พี่น้องครับ พี่น้อง มีใครได้ยินผมไหมครับ พี่แอดคาราบาวมาแล้วครับพี่น้องครับ นะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ เราจะมีของสมน้ำหน้าคุณนะครับ หลังจากที่พวกคุณเล่นละครลิงให้ FC ดูหลังจากที่พวกคุณเล่นละครลิง ให้กับพิธีกรดูเรามีของสมน้ำหน้าคุณให้คุณนะครับ ได้ยินข่าวว่า มูลนิธิ เขาจะมีของสมน้ำหน้าคุณให้ทุกคนเลยนะครับและตัวผม ได้ยื่นหนังสือร้องสอบมัญญาตนะครับ ยื่นหนังสือร้องสอบมารยาททนายบางคนไป นะฮะ มึงรู้เรื่องมาโดยตลอดว่ามีการสนทนาเกี่ยวกับการจ้าง แต่ตลอดเวลามึงบอกว่ามึงไม่รู้ วันนี้มีผู้หญิงหน้ามนคนหน้าหวาน ได้ไปเยี่ยม ยิ้มหวานเชีย ยิ้ม แหมสัมภาษณ์เหมือนดาราฮอลลีวูดเลยนะมีนักข่าวสัมภาษณ์นะ ไม่ทราบว่าคุณเอ็นครับ คุณเรื่องเกี่ยวกับการ จ้างกัน3 ล้าน 5 ล้านนี่จริงไหมจริงค่ะ จริงค่ะ ลิงก็รู้ค่ะเพราะลิงอยู่ในกลุ่มค่ะ ชิบหายแล้ว อยู่ดีๆมึงพาเขาไปในกลุ่มเฉยเลยเขาอยู่ของเขามาแม่ มึงเสียพาเขาไปอยู่ในกลุ่มเฉยเลย โอ้ยกำลังมันจริงๆเนี่ยเมียรออยู่ นะทุกท่านเมื่อกี้ลืมไปว่าจะพาเมียมากินข้าว นะ ทุกท่านครับ ฝากกดไลค์ด้วยครับขอหัวใจรัวๆครับกดไลค์หัวใจรัวๆ <coughs> กดไลค์หัวใจรัวๆนะมันสุดยอด นะครับ เรื่องงานนี้ศิลปะนี้มันสุดยอดจริงๆพี่น้องนะผมต้องทำอะไรให้มันสุดยอด และแล้วอาจารย์เฉลิมชัยก็เข้าสิง นะฮะ พวกคุณไปตายน้ำตื้น สองนั่นนะ นะ การที่มึงออกทีวีไม่เป็นประโยชน์เลยจริงๆมึงควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวเจียมตัวซะไอ้จำเลย มึงเสือกอยากออกทีวี แล้วขอโทษนะมึงใส่แว่นเนี่ยมาเยอะมึงเท่นะ หน้ามึงหนังข้อศอกหมานะมึงลืมแล้วเหรอ มึงออกทีวีเนี่ยมึงพลาดแล้ว งานนี้เขาเก็บขยะเกลี้ยงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวทีตัวเอ็นหรือแม้แต่ทนายหน้ามนคนหน้าหวาน แต่ทนายหน้ามนคนหน้าหวานเจอผมก่อนนะครับ เจอผมก่อนนะครับผมร้องนะครับมีการพาดพิงถึงคดีที่ผมดูแลอยู่ นะฮะ นี่เรื่องจริงนะครับ วันนี้ตายอย่างเขียดครับพี่น้องครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เย็นนี้เรียกน้ำย่อย เพื่อเปิดการมองเห็นก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะโดนเมียดุ เมียอยู่ในร้านอาหารกับลูก นะครับ บอกอะไรอะพามากินข้าวลืมไปว่าตั้งกล้องไว้ทุกท่านครับ ผมลืมว่าตั้งกล้องไว้ พอมาถึงบอกเฮ้ยเจ้าพี่ตั้งกล้องไว้ลืม นะฮะวันนี้พาเมียมากินอาหารอีสานนะครับ ขอให้ทุกท่านโปรดไว้อะไรให้กับลิงและคณะนะครับละครลิง รวมถึงทนายหน้ามนคนหน้าหวาน ผมว่างานนี้มูลนิธิไม่เลี้ยงไว้แน่นอนเลย นะครับด้วยการส่งหัวใจรัวๆมา3ดวงครับและจะลงแล้วครับพี่น้องครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ทีนึงเดี๋ยวไปกินข้าวกับเมียก่อนน้องๆนะ แต่ผมจะไปซ้อมดูดมะพร้าว ทำยังไงมันถึงจะเซ็กซี่วะ หน้าตาอย่างเรามันก็ไม่หวานด้วย ทำไงจะเซ็กซี่ ทำไงจะเซ็กซี่อ่ะนะครับทำไงถึงจะเซ็กซี่ นะขอบพระคุณครับทุกท่านครับ นะครับช่วยกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะวันนี้ไม่ว่ากันนะยุ่งทั้งวันเลยแล้วก็ถือโอกาสพาภรรยากับลูกมากินข้าวหน่อยเพราะว่า เราให้เวลาเขาน้อยเหลือเกินเพราะเราอยู่แต่ออฟฟิศเรา นั่งพิมพ์แต่งานพิมพ์แต่งาน นะฮะรายได้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับเดือนละประมาณสัก 3-4 แสน <laughs> คนไม่มีงานทำครับ รายได้ประมาณเดือนละ 3-4 แสนครับอยู่ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่ารายจ่ายเป็นล้าน นะครับรายจ่ายเป็นล้านครับพี่น้องครับ อันนี้หยอกหยอกนะหยอกหยอกนะพูดเล่นนะอย่าไปเชื่อนะเดี๋ยวสรรพากรมาเยี่ยมนะ <laughs> หยอกหยอกทุกท่านหยอกหยอก นะฮะ ก็ใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีนะครับ ขอบคุณจริงๆแต่วันนี้ผมบอกก่อนนะครับหมอไม่รับเย็บครับ งานนี้หมอ โรงพยาบาลไหนก็ไม่รับเย็บนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ยันฮีโรงพยาบาลอะไรก็ตามเขาจะไม่รับเย็บเลยครับเพราะหน้าแหกหมดเลยครับ นะครับ นะครับอะไรวะ ลำบากนะครับเรื่องนี้ลำบากมากนะครับทุกท่านแย่แล้วนะครับงานนี้วิกฤตแล้วนะครับงานนี้ลิงวิกฤตแล้วนะครับอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะครับดันหาคดีความเพิ่ม นะฮะฝากกดไลค์เยอะๆนะครับพี่น้องเอ้ยช่วยกันหน่อยนะครับเปิดการมองเห็นนะครับเพราะตอนนี้ YouTube กำลังปรับระบบอะไรก็ไม่รู้ วันนี้ผมขึ้นแค่ไลฟ์เดียวเองนะครับ เมียรออยู่นะครับเมียน่ากลัวนะครับเวลาเขาโมโหหิว เอาไปแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ โชคดีนะทนายหน้ามนคนหน้าหวาน <laughs> ได้รับต้นฉบับเอกสารในการสู้คดีในศาล ศาลยังไม่รับฟังเลยนะครับ ศาลยังไม่รับฟังเลยนะครับ วันนี้คุณโดนกันเป็นแถวเลย คุณรู้ไหมว่าทำไมทนายเขาถึงไม่ยอมไม่เข้าไปโฟนอินเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์สำหรับเขา รายการโทรไปหาทนายต่อไม่รับสายครับ เพราะเขารู้ว่าไม่มีประโยชน์ที่จะพูด บทการสนทนาทั้งหมดที่เต้ถุงแดงเอามาเปิดเผยนั้นเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ให้กับทนายต่อว่า ทนายต่อไม่เคยรับเงิน2 ล้าน 3 ล้าน ไม่เคยรับเงิน2 ล้าน 3 ล้านอะไรทั้งสิ้น แม้แต่100,000หรือ400,000วันนี้ที่ผมลงมาพูดเรื่องนี้เพราะผมต้องการเคลียร์ประเด็นในเรื่องของผม ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตบหลังนักข่าว หรือบางคนใช้คำว่าผลักนักข่าว และบอกว่า ไม่เป็นความผิด ไม่ต้องรับโทษทางอาญา เพราะคนทำ เข้าใจว่าตนเองเป็นลุงตู่หรือเป็นลุงป้อม นี่คุณเรียนจบมาจากที่ไหน คุณจบมาจากไหน คนเป็นวิชาชีพทนายจะมาพูดอย่างนี้ได้เหรอครับ มาพูดออกสื่อ TikTok ไลฟ์สด นะครับอย่างนี้ถือว่าเสื่อมเสียศักดิ์ศรีความเป็นทนายไหมครับ โอ้ยดูดมะพร้าว <laughs> ผมดูดได้น่าเกลียดครับผมดูดไม่เซ็กซี่ ผมดูดไม่เซ็กซี่ครับ ผมเป็นผู้ชายที่ไม่น่าหวาน นะครับผมไม่อ่อนหวานอ่อนช้อย นะครับ วันนี้รอรับแรงกระแทกถูกต้องครับนี่พี่กูจะบ้าพูดถูกครับวันนี้รอรับแรงกระแทกได้เลยส่วนของผมปิ้ว ปิ้ว นะฮะ นะครับ คุณ KPB ไม่ต้องอยู่ข้างทนายต่อครับ อยู่ข้างความจริงครับ ถ้าเราบอกว่าเราอยู่ข้างทนายต่อเดี๋ยวเขาหาว่าพวกเราเข้าข้าง เราอยู่ข้างความจริง